กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรอ๋อนี่เป็นจีนเหรอเนี่ย เสด็จเตี่ย
เอาละ
กรมหลวงชุมพรอุดมเขต ท่านอะไรอุดมศักดิ์เหรอ
นะจะคือกันแหละ
อะไรกัน
สักก็เคยคือกันแล้ว
คำว่าเขตที่ไม่ผิดนะเพราะฉันอยู่เขตใต้
ใช่
รอดไปได้ทีนะขอไปทีขอไปที ท่านมารับสั่งกับลูกว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปบรรดาลูกหลานทั้งหลายจะมีความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง ถ้าหากว่าเป็นไปได้ ถือมังสวิรัติสักมื้อหนึ่งทุกตอนเช้าก็จะดีมาก ลูกไม่ทราบว่าทำไมจึงต้องมังสวิรัติมังสวิรัติเป็นเหตุให้คล่องตัวหรืออย่างไรกันแน่ขอโปรดหลวงพ่ออธิบายสักนิดเถิดเจ้าค่ะ
ก็ต้องไปถามกรมหลวงชุมพร
ผมอยู่เตี่ยนั่นแหละ
ใช่ใช่โอ้ ไปถามหลวงเตี่ย
ผมเตี่ยเนี่ย
สมเด็จเตี่ยนะ
ผมเตี่ยครับผมเตี่ย
ทีนี้ไม่เข้าใจท่านที่เป็นเทวดาน่าจะทราบนะ
โอ
ตอน้นี้มันเกินวิสัยเราเหมือนกันนะ
ครับอย่างนี้ก็ถ้าทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็
ว่าถ้าถือมังสวิรัติใช่ไหม
ครับครับ
ถ้าไม่บอกให้กินมังสวิรัติ
โอ้
ถือเอาไว้ที่ไม่กิน
นี่แน่ก็เสด็จเตี่ยอีก อ๋อถือว่าเฉยๆกันนะ
ถือไม่กินกินเนื้อ
ครับครับครับ
แต่ที่ภาคไม่กิน
อ๋ออย่างนี้ก็เอามือขวาแล้วก็ถือมังสวิรัติมือซ้ายแล้วก็ตักเนื้อตักไก่กินโอ้ไปได้เลยนะ
ไม่ถูกมือซ้ายถือมังสวิรัติ มือขวาตักเนื้อตะไก่ที่ถนัด
โอ้อย่างนี้ถนัดกว่านะ
โอ้ เอางี้ต้องว่าตามท่านท่านอาจจะเข้าใจนะ
ครับครับครับ
เพราะท่านเป็นเทวดา
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเป็นวิรุฬหก
อ๋อวิรุณหกนะ
เป็นเทวดาชั้นจาตุมราชทิศใต้
โออยู่เขตใต้นะ
ใช่
โอ้ครับครับครับ แหมอ่ะถ้าทำได้ก็ดีทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ